กรมทางหลวงชนบทนะคะเปิดไฟประดับสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะโดยจะเริ่มตั้งแต่คืนนี้ค่ะ 30 ธันวาคมถึง 1 มกราคมส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศค่ะ นายมนตรีเดชาสกุลสมอธิบดีกรมทางหลวงชนบทเชิญชวนประชาชนชมไฟประดับสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อแสดงให้เห็นถึงความงดงามของทัศนียภาพบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยายามค่ำคืนและร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวภายในประเทศ โดยกรมทางหลวงชนบทนะคะจะเปิดไฟประดับสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่กรุงเทพ 6 สะพานค่ะคือสะพานภูมิพล 1 สะพานภูมิพล 2 สะพานกรุงธนหรือว่าสะพานสังฮีสะพานพระพุทธยอดฟ้าสะพานพระปกเกล้าและสะพานพระราม 5 ตั้งแต่คืนวันที่ 30 ธันวาคมถึง 1 มกราคมระหว่างเวลา 19 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาสำหรับในวันส่งท้ายปีคืนวันที่ 31 ธันวาคมจะเปิดไฟประดับสะพานตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึง 2 นาฬิกาค่ะ นอกจากนี้นะคะกรมทางหลวงชนบทก็ยังได้จัดเจ้าหน้าที่ตรวจตราเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่เดินทางมาชมทัศนียภาพบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตกรุงเทพและปริมณฑลด้วยค่ะ